สวัสดีครับนะพบกันในรายการชมรมโหราศาสตร์เอกอุนะเทพนิมิตพยากรณ์ซึ่งรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอมาดูแลในรายการเหมือนเดิม กดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่น นะครับ และตามด้วยคำถามถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอนะและผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะอย่าลืมนะครับนะช่วยกดแชร์ให้ด้วยและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะครับอ่ะมากันได้นะ ดูที่คำว่าสดครับนะถ้ามีคำว่าสดแปลว่าเรายังอยู่นะ มากันแล้วนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ โดยที่มีท่านอาจารย์โอและผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม ทุกรอบ นะ ก็มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานท่านก็ทำงานมาหลายปีนะเกี่ยวกับการดูแลช่องของเรานะ โดยการดาวน์โหลดคลิปต่างๆนะโดยมีท่านอาจารย์โอเป็นผู้ดาวน์โหลดนะ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานของเราก็สร้างชื่อเสียงกันมามากมายแล้ว นะ ต่อไปนี้ก็จะสร้างชื่อเสียงกันต่อไปนะ โดยที่มีท่านอาจารย์โอมาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ
กินยาค่ะยาขมยาจีน
กดแชร์ออกไปก่อนนะครับนะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์
แชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามครับกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับนะ เข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ
ทำไมมีความรู้สึกว่าแว่นมันมัวมัว
ตาลายป่ะนะอยากจะนอนไหม ง่วงไหม
เพิ่งจะตื่นมาเมื่อเย็นนี้คือค่ำนี่เองนะ
อย่าลืมครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น
เหมือนแว่นมันมัวมัว
และตามด้วยคำถามหรือว่าตามัน ในนี่มัน
แว่นนะ
แว่นอาจจะเสื่อมสภาพแล้วอาจจะไม่ใช่เลนส์
ไม่ใช่แว่นมันมัว หรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนี่ โอ้แว่นมัวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มาครับกดแชร์แล้วแชร์แล้วแฟรงค์ สวัสดีนะครับคุณแฟรงค์คุณเข้ามาแล้วก็ช่วยแชร์ให้ด้วย นะ
<sighs> ค่อยดีขึ้นมาคือมันอยู่ตรงเขาเรียกอะไรเลนมันมีแบบ ทั้งยาวทั้งสั้นน่ะโอ้ไปมองตรงไอ้ตรงขอบพอดีอ่ะไอ้ตรงที่เป็นรอยตัดพอดีอ่ะ
ช่วยกดแชร์ด้วยนะสานะเพราะสาไม่ได้กดแชร์นะครับเราไม่มีสิทธิ์ตอบให้ นะอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ
ช่วยแชร์ให้หน่อยครับคุณสาครับ
อ้าวเสร็จละเสร็จละ
แชร์ให้ครับเดี๋ยวผมกดให้ดูก็ได้ว่าผู้แชร์เป็นยังไงกดแชร์ออกไป นะกดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ นะให้คนละ1แชร์แล้ว
คุณพยศใช่ไหมคุณแฟรงค์ใช่ไหม แชร์แล้วครับทองหายจะได้คืนหรือไม่ครับหายเมื่อคืนครับ
น่าจะอยู่ในบ้านนะเนอะโดยจริงอ่ะ ใช่ไหม
คือไพ่มันบอกว่าเหมือนคุณยังหาไม่เจอแต่ว่าอนาคตคุณอาจจะหาเจอก็ได้ลองคิดดีๆว่า เอาไปวางไว้ที่ไหนบ้างนะคะ หรือว่ามีคนเอาไปแล้ว
ก็มีส่วนเป็นไปได้เพราะไพ่มันตีได้สองแง่
เอาดูนะดูนะเนี่ยคือหันหลังมาไปแล้วอะ
เออ
กำลังจะเดินไปแล้วอะจะเดินออกไปแล้วอะค่ะไปข้างนอกแล้วอะ
เออ
คือเราจะบอกว่าคุณมองไม่เห็นมันแล้วก็ เนี่ยคนว่า คนหันหลังมาแล้วอะ
ใช่อ่ะนะ
เนี่ยถ้าทายแบบออราเคิลนะทายแบบออราเคิลนะคือแบบ
ไม่ได้คืนนะว่าตรงๆอ่ะ
เขา หยิบไปเขาหยิบไปแล้วก็ กำลังจะไปแล้วอะ
คือช่วยกดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้น
หรือว่าไพ่เป็นไพ่ในแง่ดีนะอาจารย์ท็อปอาจจะเจอก็ได้ปะ
มีโอกาสอ่ะ
หรือว่ายังไงคะสรุปให้เขาหน่อย
มันตีเป็นสองอย่างก็คือว่ามีโอกาสว่าอยู่ข้างในบ้านนั่นแหละเอาแค่นี้แหละเอาง่ายๆนะแต่ถ้ามีคนเข้ามาในบ้านเมื่อคืนนี้ถือว่าคุณโชคร้ายไปเอาแค่นี้อ่ะ
แชร์แล้วสาไม่มีแชร์นะคะคุณสา
มาแล้ว
คุณสาแชร์แล้วอ่ะแชร์แล้วแฟนเก่าจะกลับมาไหมคะ
เด็กเคอซัง
เอาเหรอ
ไม่มีใครกลับมาทั้งสิ้นครับ3 วันนี้ครับ
ทำให้น้องเสียใจอะนะ
เราไม่รู้ว่าเราพูดไปตามหน้าไพ่จะให้พูดอย่างไรล่ะครับ
ไพ่บอกว่ามันเป็นเรื่องของความเสียใจ แบบว่า
ยังไม่มีใครกลับมาครับนะ
ถ้าเราหวังว่าจะให้เขากลับมาจะทุกข์เอง
3 วันนี้นะ
แล้วถ้าเราอะทำหน้าที่ของเราให้ดีก่อนอะจะดีที่สุดนะคะ
ก็เรียนจนกว่าจะเป็นอาชีพอะไรบางอย่างนะไอ้มันได้สักอย่างก่อนนะ
เข้าใจว่าเรื่องความรักอะมันอ่อนไหวแต่ว่าปัจจุบันเรามีหน้าที่อะไร
เรียนให้จบเอาแค่นี้แหละเพราะถ้าไม่จบโอกาสที่เราจะอยู่รอดหายากครับ
แล้วก็ถ้าเรียนไม่จบไม่มีงานทำนะคะอนาคตก็ไม่มีใครอยากจะเป็นแฟนกับเราหรอกแต่ว่า
อืม
ถ้าเราฉลาดเรียนหนังสือตั้งใจนะแล้วก็อนาคตมีงานดีๆทำนะยังไงผู้ชายก็อยากจะได้เราแน่นอนเพราะว่าหาเงินเองได้แล้วพึ่งพาตัวเองได้แล้วไม่ใช่แบบไปพึ่งพา ผู้ชายอย่างเดียวนะคะผู้ชายผู้หญิงสมัยเนี้ยต้อง อนาคตนะด้วยนะคือต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนคือเลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อน
คือ ผมจะบอกให้ว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้ตัดสินคนไหนโตตัดสินผู้หญิงกับผู้ชายคบหากันตัดสินตรงไหนรู้ไหม
อ่า
ผลประโยชน์จุดจบแล้วอะผมเจอบ่อย บ่อยที่สุดก็คือว่าคนที่โตแล้วนะเอาง่ายๆนะที่ผมเจอมานะ เรื่องผลประโยชน์ทั้งหมด25แต่งกับ50ก็เพราะผลประโยชน์ทุกสรรพสิ่งในโลกเนี่ยถ้าคุณไม่มีผลประโยชน์ร่วมกับเขาอ่ะเขาไม่อยู่กับคุณผมบอกแค่นี้แหละนะให้คิดว่า ถ้าเราไม่เก่งพอตัวแล้วเราหาเงินไม่เก่งอ่ะเราอยู่กับคนลำบากผมบอกตรง
แล้วเราคบกันเรื่องผลประโยชน์เนี่ยค่ะไม่ใช่ว่าเขาจะหลอกคุณนะเรื่องเอาผลประโยชน์นะ
มันไม่ใช่อะ
มันหมายถึงว่ามันพึ่งพาอาศัยเรื่องธุรกิจกันได้มันเอื้อให้กันได้
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเอาพูดตรงๆนะ
อืม
มา
ไม่ได้บอกว่า คบกันเพื่อผลประโยชน์แล้วจะไม่มีความจริงใจมันมีความจริงใจค่ะมันมีความรักกันถ้าเกิดว่า
แต่มันต้องไปรอดด้วยทั้งคู่ปัญ่หามันคือจุดนี้นะเด็กไม่เข้าใจเด็กเข้าใจว่าเออรักกันชอบกันได้มันได้นะแต่ว่าถ้าคุณมีผลคือถ้าคุณทำเขา
ใช โตขึ้นน่ะ
ทำอาหารเก่งคุณก็หากินได้ตลอดเขาก็จะอยู่กับคุณตลอดคือคุณหาเงินได้ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่อะไร เพราะวัยคอซองเนี่ยมันเป็นวัยตัดสินความเป็นความตายชีวิต เพราะอะไรรู้ไหมถ้าคุณไม่มีเขาเรียกไม่มีทักษะด้านการงานไม่มีทักษะด้านการอยู่รอดคุณจะอยู่ลำบากอยู่ยากในอนาคตที่จะแข่งกันข้างหน้า นะ
สมมติว่าอนาคตนะ
อืม
แฟน หรือผู้ชายที่เราชอบเนี่ย เขามีผู้หญิงที่แบบทั้งเพียบพร้อมแม่บ้านแม่เรือนก็ได้
อืม
หาเงินก็เก่งทำงานเองพึ่งพาอาศัยตัวเองได้แล้วคุณมีอะไรถ้าเกิด ช่วงนี้คือถ้าเราไม่เรียนหนังสือให้เก่ง
นั่นแหละ
ใช่ไหมถ้าเราไม่เรียนหนังสือให้เก่งอะค่ะ
ตัวตัดสินในอนาคตนะ
เออ แล้วเราเรียนไม่จบอะ แล้วเราไม่มีงานทำอะแล้วเราจะไปสู้ใครได้ล่ะคะ
เอา อ่ะ
เขาอาจจะไม่อยากฟังก็ได้นะ
น้ำ27
สาแล้วคะไปแล้วน้ำ27ต่ายรักและจริงใจกับเราไหมคะ
ไพ่พระครับเขาไม่มีอะไรเลย
ไพ่พระไม่ได้บอกเรื่องความเสน่หาอะไรเลยนะคะไพ่พระ
ไม่มีเลย
คือถ้าถามเรื่องความรักไพ่พระออกมาเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
อืม
เพราะว่าพระมีความรักไม่ได้นะคะไพ่คือไพ่เป็นอย่างนั้น
อืม
ถามว่ารักจะจริงใจกับเราไหม
ไม่มีอะไรเลยข้างในนั้นนะ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID Line โอสิริ15นะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 นะ คือเด็กก็คือเด็กอะแต่พอวันหนึ่งคุณจบไปแล้วคุณเรียนคุณจบไปแล้วแล้วคุณสามารถทำงานหาเงินได้คุณจะเข้าใจเองว่าโลกเนี้ย มันอยู่ด้วยผลประโยชน์มันไม่ได้อยู่แค่เพียงความรักสถานเดียวเมื่อก่อนเนี่ย สมัยโบราณอะ ทำนาทำไร่อะความรักอะมันอยู่ได้แต่ตอนหลังมันไม่ใช่มันหมายถึงว่า เราสามารถมีกำลังที่จะเลี้ยงดูกำลังที่จะนำพาครอบครัวไปได้ขนาดไหนนั่นคือตัวหลักเลย เพราะว่าถ้าครอบครัวมีรายได้เข้าทุกวันปัญหาไม่มีแต่ถ้าครอบครัวไม่มีรายได้เข้าทุกวัน บ้านแตก ร้อยละ999เป็นแบบนี้ทั้งหมด
อันนี้ไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายนะมองโลกในความจริงค่ะ
ในความจริงครับโลกความจริงนะ เมื่อตอนเด็กๆผมยังไม่เข้าใจเขาพูดว่าอะไรว่าไอ้หนูเอ้ยรีบไปเรียนแล้วจะได้ทันเขาผมก็ไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไรแต่พอคนเราอายุ40 50 60ขึ้นเนี่ย โลกมันมาเต็มไปหมดนะเงินต้องหาต้องรักษา รักษาดีก็ดีไปมีเงินรักษาก็ดีไม่มีเงินรักษาก็อยู่ลำบากเอามาน้ำอ๋
น้ำไปแล้วค่ะ
อดูไปแล้วนะอ่ะมาไปแล้วนะครับนะ
ไป